สวัสดีครับช่อง DK Ride Review อย่าลืมกดติดตามตอนต้นและตอนท้ายวันนี้เรานำเสนอ Toyota Corolla Cross 2026 สเปคครบถ้วน เพื่อผู้ชมรถรุ่นใหม่คันนี้ออกแบบสวยงามล้ำสมัยเทคโนโลยีครบครันภายในกว้างขวาง นั่งสบายขับขี่มั่นคงประหยัดพลังงานสมรรถนะเครื่องยนต์ไฮบริดทันสมัยระบบความปลอดภัยช่วยเหลือผู้ขับขี่จอขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณควบคุมง่ายดายตอบสนองดีเยี่ยมช่วงล่างแข็งแรงเหมาะสมการเดินทางไกลในเมืองสะดวกคล่องตัวประสบการณ์เหนือระดับดีไซน์ภายนอกโดดเด่นไฟหน้าเลดเส้นสายตัวถังรถรุ่นใหม่คันนี้ออกแบบสวยงามล้ำสมัยเทคโนโลยีครบครันภายในกว้างขวาง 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 นั่งสบายขับขี่มั่นคงประหยัดพลังงานสมรรถนะเครื่องยนต์ไฮบริดทันสมัยระบบความปลอดภัยช่วยเหลือผู้ขับขี่จอขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณควบคุมง่ายดายตอบสนองดีเยี่ยมช่วงล่างแข็งแรงเหมาะสมการเดินทางใกล้ในเมืองสะดวกคล่องตัวประสบการณ์เหนือระดับดีไซน์ภายนอกโดดเด่นไฟหน้าเลดเส้นสายตัวถังและอย่าลืมกดติดตามช่อง DK Ride Review อีกครั้งตอนท้าย